พบอาวุธสงครามที่แปดริ้วหรือว่าที่ฉะเชิงเทรานะคะก็เป็นประเด็นที่มีความคืบหน้าที่ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยว่าเตรียมขอหมายจับนายจักรภพเพ็ญแขและพลโทมนัสเปาริที่เกี่ยวโยงกันกับอาวุธสงครามที่แปดริ้วภายในสัปดาห์นี้โดยเชื่อว่าหลังพบเลขรหัสระเบิดและอาวุธสงครามที่ตรงกันค่ะ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าการออกหมายจับนายจักรภพเพ็ญแขแกนนำกลุ่มนปช พลโทมนัสเปาริกอดีตรองแม่ทัพภาคที่สามกับพวกรวมห้าคนหลังจากพบความเชื่อมโยงกรณีตรวจพบอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับนายจักรภพกับพวกรวมห้าคนภายในสัปดาห์นี้ส่วนทั้งห้าคนจะเกี่ยวข้องอย่างไรไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานส่วนวัตถุระเบิดและอาวุธสงครามที่ตรวจพบจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือไม่นั้นไม่สามารถตอบได้ซึ่งทุกอย่างจะต้องว่าไปตามพยานหลักฐานอีกทั้งการตรวจสอบพบว่าระเบิดและอาวุธสงครามที่ตรวจพบมีสภาพพร้อมใช้งานทันทีแต่จะเตรียมใช้ก่อเหตุที่ใดนั้นไม่สามารถระบุได้ซึ่งจากพยานหลักฐานพบความเชื่อมโยงกับการก่อเหตุความวุ่นวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากเลขรหัสของระเบิดและอาวุธสงครามตรงกัน ในขณะเดียวกันจากการสืบสวนอย่างเชื่อได้ว่ามีระเบิดและอาวุธสงครามซุกซ่อนอยู่อีกจำนวนมากที่ตรวจพบเจอในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งค้นหาระเบิดและอาวุธสงครามดังกล่าวให้พบเร็วที่สุดเพื่อป้องกันการนำมาก่อเหตุก่อความวุ่นวายในอนาคตโดยอาวุธดังกล่าวเป็นอาวุธสัญชาติรัสเซียไม่มีการใช้ในราชการไทยค่ะ